คลิปนี้เราก็จะมาสักคาคาชินะครับ คาคาชิจากการ์ตูนเรื่องนารูโตะนะครับ ขั้นแรกเลยแล้วก็เดินเส้นไปก่อนนะครับ เครื่องสักผมก็จะเป็นเครื่องสัก ที ทู ยู เอฟ โอ นะครับ ใช้ไฟเดินเส้นอยู่ที่ แปดจุดศูนย์ แปดจุดหนึ่ง นะครับ แต่ละเครื่องก็จะใช้ไฟไม่เท่ากันนะครับ ทีนี้เราก็เดินเส้นไปเรื่อยๆนะครับ จนเสร็จนะครับ ค่อยๆเดินเส้นใจเย็นๆนะครับ การเดินเส้นเนี่ยต้องอาศัยความใจเย็นอย่างมากเลยนะครับ ก็เดินเส้นกันไปเรื่อยๆจนเสร็จนะครับ ต่อมาเราก็จะมาลงเงากันนะครับ ผมก็ใช้เป็นเข็มเบอร์ สิบสาม เอ็ม นะครับ เริ่มทำจาก background ก่อนนะครับ ใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดศูนย์ นะครับในการทำ background นะครับทำส่วน background ไปเรื่อยๆจนเสร็จนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำส่วนของใบหน้านะครับ ขาวเนี่ยแล้วก็ค่อยๆระบายในส่วนของใบหน้านะครับทำจากเข้มไปอ่อนนะครับ ตรงไหนที่น้ำหนักบางน้ำหนักเทาๆเนี่ยก็ใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ดูไปตามความเหมาะสมนะครับ ทีนี้ก็ค่อยๆเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะมาลงสีนะครับ ผมใช้ สิบเอ็ด เอ็ม ลงสีนะครับ ใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ หก นิดๆนะครับ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปลองฝึกกันดูนะครับ สู้ๆขอบคุณมากครับ